มหัศจรรย์ไพ่รัตนะ ราศีต่อไป ราศีธนู ไพ่ใบแรกที่จับได้พระเทวทัต ใบที่สอง พระวิษณุ ใบที่สามพระแก้วมรกต ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราศีธนูสักนิดนึงก่อนนะครับคุณผู้ชมครับและไพ่ชุดนี้ดีมาก เป็นไพ่ใบที่ไม่ดีที่สุดในสำรับและเป็นไพ่ใบที่ดีที่สุดในสำรับนะครับเกิดขึ้นพร้อมกันเหมือนหยินและหยางเลยนะครับคุณผู้ชมครับชาวธนูครับครั้งนี้ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดและการเจรจาอย่างที่สุดนะครับไพ่ใบแรกเป็นพระเทวทัตนะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมฟังผมสักนิดหนึ่งชาวราศีธนูนะครับ การเจรจาครั้งนี้สำคัญกับชาวราศีธนูนะครับบางครั้งเราแสดงอะไรออกไปนะครับเราพูดจาหรือว่าเอ่อแนะนำอะไรไปนะครับบางทีคำพูดของเราเนี่ยมันจะไปกระทบต่อคนข้างๆมันจะส่งผลให้เกิดสิ่งไม่ดีหลายอย่างอย่างเช่นหนึ่งคุณทำร้ายความรู้สึกเขาคุณทำร้ายจิตใจเขานะครับฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องระวังไว้ให้ดีแล้วในประเด็นที่สองนะครับคุณผู้ชมครับชาวราศีธนูครั้งนี้เดือนนี้นะครับคุณผู้ชมอย่าพึ่งทำการใดๆนะครับฟังฟังตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับใครจะเริ่มลงทุนนะครับประกอบสัมมาชีพหรือว่าทำธุรกิจนะครับในเดือนนี้ก็ถัดไปอีกสักเดือนหน่อยเดือนหน้าผมบอกเลยว่าน่าจะดีแน่นอนเพราะว่าใบสุดท้ายเป็นพระแก้วมรกตแต่ใบแรกเป็นพระเทวทัตนะครับใครกำลังมีเรื่องมีราวหรือทะเลาะเบาะแว้งหรืออะไรก็แล้วแต่ครั้งนี้คุณผู้ชมต้องปานีประนอมนะครับเอาน้ำเย็นเข้าลูบนะครับคุณผู้ชมครับอย่าให้โทสะนำ ไม่ว่าจะกระทำการใดก็แล้วแต่ ต้องต้องจำให้ดีเลยนะไพ่พระเทวทัตเนี่ยใบนี้ไม่ work เลยหรือจะใช้คำว่าใบนี้ไม่ค่อยไม่ค่อย work กับชาวธนูเลยแหละแต่ต้องเตือนกันนะครับถือว่า มหัศจรรย์แห่งไพ่รัตนะเนี่ยเราต้องเตือนกันอย่างน้อยมันจะโชคดีทั้งหมดไม่ได้ชีวิตของเราทุกคนนะครับนะฮะมันจะไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบหรอกครับต้องมีเรื่องเข้ามาในหัวใจเรามั่งทำให้เราขุ่นข้องหมองใจในในสิ่งที่เราปฏิบัติหรือว่าในสิ่งที่เราทำมั่งนะครับบางทีนะครับลูกน้องที่อยู่ใต้อานัตนะครับหรือว่าเราบริวารของเรานะครับจะไม่ค่อยฟังคำสั่งของเราและครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมอย่าหงุดหงิดเด็ดขาดนะครับค่อยๆพูดค่อยๆเจรจาและเรากำลังโดนเพ่งเล็งจากเจ้านายครั้งนี้ก็เหมือนกันครับคุณผู้ชมครับอย่าพึ่งอย่าพึ่งกระทำการใดนะครับให้มันมีปัญหาแล้วถ้าใครอยากจะออกจากงานตอนนี้นะครับยังไม่ได้งานใหม่อย่าพึ่งออกเด็ดขาดนะครับหลายท่านชาวราศีธนู ดูดวงกับผมที่บ้านสอบถามผมมาว่าอาจารย์ผมจะออกจากงานเนี่ยดีไหมนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นถ้าคุณผู้ชมยังไม่ได้สมัครงานและยังไม่ได้มีงานรองรับคุณผู้ชมนะครับตรงนี้ขอเตือนชาวราศีธนูเลยว่าอย่าเพิ่งออกนะครับออกไม่ได้นะครับไม่งั้นอดเลยนะครับถ้าออกก็อดนะครับแต่ถ้าเขาเรียกไปสัมภาษณ์งานแล้วทำอะไรแล้วนะครับนึกออกไหมฮะนัดกันว่าเออโอเคสิ้นเดือนนี้คุณมาทำเลยนะอย่างเงี้ยออกได้แต่ถ้าอยู่ๆคุณผู้ชมจะออกจากงานตอนนี้ผมไม่แนะนำไม่งั้นเดี๋ยวจะหางานยากนะครับ ต้องขอเตือนชาวราศีธนูหน่อยเพราะว่าด้วยบุคลิกของชาวราศีธนูแล้วเวลาทำงานมักจะไม่ค่อยมีความทนทาน อ่านึกออกไหมฮะอาจจะอยู่ที่นี่ได้นานสุดก็สามปีห้าปีแล้วก็ต้องไปหางานใหม่อะไรอย่างเงี้ยอยากจะเตือนชาวราศีธนูสักนิดหนึ่งบางท่านทำงานปีหนึ่งจะย้ายอีกแล้วนะครับครั้งนี้ครับคุณผู้ชมครับรอหน่อยนิดหนึ่งรอสักนิดหนึ่งให้ลมฟ้าอากาศมันปรับสมดุลได้ก่อนแล้วคุณผู้ชมค่อยออกจากงานนะครับหนึ่งเลยอย่าเพิ่งออกจากงานสองระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งตรงนี้ก็คือกุญแจสำคัญของชาวราศีธนูเช่นเดียวกันนะครับไพ่ใบที่สองครับเป็นไพ่พระวิษณุในเสียมีดีนะครับในเสียมีดีครั้งนี้ครับถ้าคุณผู้ชมกลัวอุปสรรคที่อยู่ตรงหน้ากำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูครั้งนี้อยากจะบอกชาวราศีธนูทุกท่านไปสักการะบูชาองค์พระวิษณุสักนิดหนึ่งครับคุณผู้ชมครับตรงเสาชิงช้าหมุดหมายตรงนี้สำคัญกับชาวราศีธนูจริงๆแล้วคลิปนี้ครับคุณผู้ชมครับพอคลิปนี้ออกปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราจะพบกันเพราะว่าเดือนนี้ ผมก็จะไปสักการะบูชาพระวิษณุเช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมแล้วครั้งนี้ครับคุณผู้ชมครับครั้งนี้ครับไปอธิษฐานต่อท่านนะครับไปบอกท่านสักนิดหนึ่งว่าอุปสรรคใดปัญหาใดที่กำลังเกิดขึ้นกับข้าพเจ้า ขอให้องค์พระวิษณุจงใช้มหาจักรนี้ตัดอุปสรรคให้ออกจากตัวข้าพเจ้าและจงช่วยบรรเทาเบาบางสิ่งเลวร้ายต่างๆปัดเป่าให้พ้นออกจากตัวของข้าพเจ้าไปนะครับใครสะดวกเดินทางไม่เกินสองชั่วโมงคุณผู้ชมรีบมาครั้งนี้ผมรีบเลยผมใช้คำว่ารีบเลยนะถ้าใครเดินทางไม่เกินสองชั่วโมงนะครับคุณผู้ชมรีบมาครับ มาให้ท่านตัดอุปสรรคให้สักหน่อยแล้วเหลืออีกหกเดือนหลังนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะสมใจนึกบางลำพูครับคุณผู้ชมครับไพ่ใบที่สามองค์พระแก้วมรกตไพ่ใบนี้คือไพ่ใบที่สูงที่สุดในสำรับนี้แต่ไพ่ใบแรกพระเทวทัตเป็นไพ่ใบที่แย่ที่สุดในสำรับนี้เช่นเดียวกันในดีมีเสียในเสียมีดีคุณผู้ชมครับครั้งนี้ครึ่งปีหลังนี้ ตัดอุปสรรคจากองค์พระวิษณุเสร็จเรียบร้อยแล้วกราบสักการะบูชาองค์พระแก้วมรกตเพื่อเป็นสิริมงคลสักนิดหนึ่งนะครับข้างหน้าพระแก้วมรกตนี้มีน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์คุณผู้ชมฟังผมให้ดีนะครับคุณผู้ชมฟังผมให้ดีคุณผู้ชมใช้น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยของพระแก้วมรกตจงปัดเป่าอุปสรรคทั้งหลายปัญหาทั้งหลายให้ออกจากตัวคุณผู้ชมไปทำบุญบูรณะนะครับอาคารสถานที่วิหารโบสถ์ต่างๆในพระอุโบสถในพระแก้วมรกตสักนิดหนึ่งครั้งนี้ผมขอย้ำนิดหนึ่งนะครับอยากเชิญชวนคนไทยนะครับหรือชาวราศีธนูทุกท่านครึ่งปีหลังนี้สักการะบูชาพระแก้วมรกตเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลร้อยแปดประการนะครับ หลังจากที่อุปสรรคและปัญหามากมายถาโถมเข้ามาในชีวิตครั้งนี้คุณผู้ชมไหว้พระแก้วซะหน่อยปีใหม่ใครไปไหว้มาแล้วเหลืออีกครึ่งปีไปอีกครั้งหนึ่งใครอยู่ต่างจังหวัดเดินทางไม่สะดวกคุณผู้ชมฟังให้ดีครับใครเดินทางไม่สะดวกครั้งนี้ไหว้พระใหญ่ๆประจำจังหวัดของท่านสมมุติคุณผู้ชมอยู่แม่กองอัมพวาไหว้หลวงพ่อวัดบ้านแหลมสักนิดหนึ่งนะครับฟังให้ดีนะครับใครอยู่พิษณุโลกไหว้พระพุทธชินราชอยู่แปดริ้วฉะเชิงเทรากราบสักการะบูชาหลวงพ่อโสธรสักนิดหนึ่งครับ จังหวัดไหนพระใหญ่ๆประจำจังหวัดท่านไปทำบุญเท่าอายุที่วัดนั้นแล้วเหลืออีกหกเดือนนี้ทั้งหกเดือนเรื่องราวดีๆต่างๆจะเกิดขึ้นกับคุณผู้ชมในดีมีเสียในเสียมีดีแต่ไพ่รัตนะได้บอกกับคุณผู้ชมแล้วว่าจงระวังคนข้างหลังเอาไว้ให้ดีไพ่พระเทวทัตไม่ work นะครับแต่ครั้งนี้แก้ปัญหาได้โดยไปสักการะบูชาองค์พระวิษณุนะครับให้ท่านตัดอุปสรรคให้แก่คุณผู้ชมเสร็จแล้วถ้าใครอยู่กรุงเทพและปริมณฑลไปไหว้พระแก้วมรกตสักครั้งครับคุณผู้ชมครับเรามาดูไพ่แห่งการทำบุญครับชาวราศีธนูราศีธนูประดุจลูกศรที่ยิงออกไปแล้วเป็นราศีแห่งจินตนาการใครจะทำกิจการงานใดมีไอเดียใดๆนะครับชาวราศีธนูเมื่อทำแล้วจะต้องทำให้ถึงที่สุดและนี่คือคุณสมบัติพิเศษของชาวราศีธนูครับไพ่ใบแรกครับไพ่แห่งการทำบุญทำบุญกับบิดามารดาใบที่สองตีระฆัง ใบที่สามทำบุญโรงศพ คุณผู้ชมครับ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่มหากุศล มหาบุญบารมีของชาวราศีธนูจริงๆผมเรียนกับชาวราศีธนูที่รักทุกท่านครับไม่มีบุญใด มีวาสนาใดที่ทำบุญแล้วจะส่งผลสำคัญที่สุด ครั้งนี้ครับไพ่ใบนี้ครับทำบุญกับบิดามารดา เสาร์อาทิตย์นี้ใครทำงานนะครับ อยู่กรุงเทพนะครับ ไม่สามารถเดินทางไปได้ ยกหูโทรศัพท์ โทรหาคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่าสักนิดหนึ่ง ถามท่านสักนิดหนึ่งนะครับ ทานข้าวหรือยัง วันนี้กินอะไร นึกออกไหมครับ ส่งความรักความเมตตาไป ใครพอมีสตังค์ ส่งสตังค์ให้ท่านนะครับ สักสามร้อยห้าร้อย แค่นี้ท่านก็ดีใจแล้ว เวลาถึงเวลานะครับ ท่านก็จะเก็บเงินตรงนี้ตรงนี้ เงินตรงนี้ไม่ไปไหนหรอกครับ ท่านก็เก็บเอาไว้ให้เรา แต่ถ้าใครอยู่กับบิดามารดา เมื่อไพ่ใบนี้เกิดขึ้นกับชาวราศีธนู คุณผู้ชมฟังผมให้ดีนะครับ The show must go on ครับ เมื่อเวลาเราขึ้นเวทีแล้วไม่ว่าจะเกิดปัญหาใดก็ตาม ต้องแสดงให้เต็มที่ ต้องทำงานให้เต็มที่ และไพ่แห่งการทำบุญกับบิดามารดานี้ ครั้งนี้คุณผู้ชมเปลี่ยนปลอกหมอน ผ้าปูที่นอนให้คุณพ่อคุณแม่หน่อย อีกครึ่งปีนี้จะได้ดันดวงหนุนดวง เสริมดวงให้แก่ชาวราศีธนู ผมอิจฉานะครับ ถ้าใครได้ไพ่ใบนี้ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ผมได้เสียชีวิตหมดแล้ว นึกออกไหมฮะ แล้วเวลาใครมาดูดวงหรือมาจับไพ่ที่บ้านได้ ได้ไพ่แห่งการทำบุญกับบิดามารดา ผมรู้สึกคิดถึงคุณพ่อคุณแม่ผมทุกครั้งเลยคุณผู้ชม ครั้งนี้ครับ ถ้าคุณผู้ชมยังมีคุณพ่อคุณแม่อยู่นะครับ ดูแลท่านให้ดีนะครับ เราจะมาคิดถึงแบบผมเนี่ยในวันที่ท่านจากไปแล้วเนี่ย นะครับ มันมันมันรู้สึกบีบหัวใจ ครั้งนี้ครับ ชาวราศีธนูอย่าลืมเปลี่ยนผ้าปูที่นอน และนำผ้าปูที่นอนผืนเก่าของท่าน ผ้าห่มผืนเก่าของท่านไปซักสักนิดหนึ่ง ไปทำความสะอาด และช่วงนี้ฝนไม่ค่อยตกแดดเปรี้ยงเลยคุณผู้ชมตากแดดซะหน่อย ใครมีสตังค์ส่งร้านซักอบรีดก็ได้นะครับ นั่งรอ สี่สิบห้าสิบ นาที แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับ คุณผู้ชมครับ ตรงนี้แหละที่จะเสริมสิ่งดีๆให้แก่ชาวราศีธนู ไพ่ใบที่สองครับ คุณผู้ชมครับ หลังจากทำบุญวัดวาอารามใกล้บ้าน คุณผู้ชมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตีละครั้งสักเก้าครั้ง ชาวธนูฟังผมให้ดีตีละครั้งสักเก้าครั้ง ให้ได้ยินไปทั่วดินแดนสามโลกธาตุ ทั้งสวรรค์มนุษย์และบาดาล ให้เขาได้ยินว่าวันนี้ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้ได้มาทำบุญที่นี่ ขอให้ผลบุญตรงนี้จงส่งเสริมทางด้านการงาน การเงินและความรักให้แก่ข้าพเจ้า เพียงเท่านี้ครับ คุณผู้ชมครับ ชาวราศีธนูทำง่ายๆทำเพียงเท่านี้ แล้วกิจการงานใดที่มันติดขัดอยู่มันจะได้ราบรื่นใบสุดท้ายทำบุญโลงศพอันนี้ผมชอบมากคุณผู้ชมเชื่อไหมผมโอนเงินทำบุญโลงศพทุกวันนะไปมูลนิธิต่างๆแต่ส่วนมากที่ผมจะโอนเนี่ยผมจะโอนไปมูลนิธิปอเต็กตึงเพราะว่านอกจากจะทำบุญโลงศพแล้วมูลนิธิปอเต็กตึงเขาจะแจกข้าวสารแจกน้ำมันนู่นนี่นั่นสารพัดแล้วเป็นองค์กรที่เขาทำแบบจริงจังมาก โดยเฉพาะเวลาผมไม่ทำนะฮะจะมี สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับผมอย่างเช่นเวลาผมไปไหว้เอ่อตรงมูลนิธิปอเต็กตึงนะครับตรงข้ามมูลนิธิปอเต็กตึงวัดไต่ฮงกงนะครับครั้งนี้ครับคุณผู้ชมครับผมไปบ่อยมากอาทิตย์หนึ่งต้องครั้งหนึ่งอ่ะถ้าอาทิตย์หนึ่งไม่ครั้งหนึ่งสองอาทิตย์ต้องไปหนึ่งครั้งแล้วพอเวลาเราไปเห็นนะครับเราเข้าไปจอดรถในมูลนิธิปอเต็กตึงเราก็จะเห็นข้าวสารเห็นผู้คนมาทำบุญเราก็โมทนาสาธุนะครับแล้วมีอยู่คราหนึ่งครับมีอยู่ครั้งหนึ่งผมก็เห็นเขาก็ขนข้าวสารขนอะไรไปแจกคือดูแล้วมันชื่นใจอะครับแต่ทีนี้คุณผู้ชมไม่ต้องไปทำเยอะนะ อย่าลืมนะอย่าไปทำเยอะนะชาวธนูไม่ได้นะชาวธนูเป็นคนใจอ่อนนะครับเป็นคนขี้สงสารบุคลิกของชาวราศีธนูเป็นคนขี้สงสารในในในบรรดาสิบสองราศีทั้งหมดเนี่ยชาวราศีธนูเนี่ย เป็นราศีที่ขี้สงสารที่สุดแต่ไม่ค่อยสงสารตัวเองสงสารคนอื่นก่อนเอื้อเฟื้อคนอื่นก่อนใครจะมองยังไงก็ช่างแต่ไม่เป็นไรครับอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีของชาวราศีธนูด้วยบุญญาฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์นี่แหละครับจะส่งเสริมนะครับให้กิจการงานใดความรักใดนะครับประสบความสำเร็จนี่แหละครับจงรักษาคุณสมบัติพิเศษของชาวราศีธนูไว้ให้มั่นแล้วครั้งนี้ครับคุณผู้ชมใครไม่มีโอกาสเดินทางไปทำบุญที่มูลนิธิปอเต็กตึงนะครับหรือวัดหัวลำโพงเอาเป็นวัดใกล้บ้านก็ได้มีตู้ทำบุญโลงศพสร้างเมรุ ทำเกี่ยวกับศพเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมส่งผลดีนักแลผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับทำบุญเกี่ยวกับศพจะส่งผลดีนักแล แล้วครั้งนี้ครับเมื่อไพ่ทำบุญลงศพอยากจะบอกชาวราศีธนูสักนิดหนึ่งว่า ครั้งนี้ขอชาวราศีธนูทำเท่าอายุ อายุสามสิบทำสามสิบอายุสี่สิบทำสี่สิบ ห้าสิบทำห้าสิบ หกสิบทำหกสิบไม่ต้องขาดและไม่ต้องเกินแต่ถ้าใครไม่สะดวกเรื่องสตังค์หยอดสักบาทสองบาทหรือห้าบาทสิบบาทตรงนี้ก็ได้อานิสงส์เช่นเดียวกันแต่บางครั้งครับหลายท่านบอกตกลงอาจารย์จะให้ทำบุญเท่าไหร่กันแน่ ถ้าสะดวกทำเท่าอายุ ถ้าไม่สะดวกทำห้าบาทสิบบาท เอาเพียงเท่านี้ครับ ชาวราศีธนู แล้วเดือนนี้ปัญหาหรืออุปสรรคใดที่มันติดขัดกับชาวราศีธนูมานาน จะได้ผ่านพ้นไปได้สักที ก่อนจากกันไปวันนี้ครับ ชาวราศีธนู ผมอยากให้ชาวราศีธนู พิมพ์คำว่าราศีธนู ให้ผมสักนิดหนึ่งครับ ในขณะที่ผมทำบุญ สวดมนต์ และนั่งสมาธิ ผมจะอุทิศบุญตรงนี้ให้เทวดาประจำตัวของชาวราศีธนูทุกท่านครับ ไพ่ใบนี้สำคัญจริงๆ ทำบุญกับบิดามารดา ไม่มีปาฏิหาริย์ใด ไม่มีบุญแห่งความสุขใด เทียบเท่ากับบุญที่ทำกับบิดามารดา ขอให้ชาวราศีธนูครึ่งปีหลังนี้ ร่ำรวยแข็งแรงเป็นที่รักต่อมนุษย์และเทวดาทุกท่านครับ